มาดูกันวิธีปราบ boss ไอซ์แมน
อืม
ต้องกระโดดให้ไวๆหน่อย
เตยเยิน
ไวๆ
เตยเยิน
นะ
กูดังเจ๊กูกูกินขนมอยู่เนี่ย
เดี๋ยวดิ
อืม
โดดโดดเออ
ห้าร้อยออกมาไม่ผ่าน
โดด นิดเดียวเออ
ห้าร้อยออกมาไม่ผ่าน
โดดนิดเดียวเออ
ห้าร้อยออกมาไม่ผ่าน
โดด นิดเดียว
แม่งฟังกูบอกว่าเนี่ย
อืม
สมาธิสมาธิ
โดดโอ้โห
หวยบอกสมาธิไอ้เหี้ย
เรื่องสายครึ่งโหลด
ไม่เอาละ
หวยบอกสมาธิ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเตยเย็น
ไวๆ สวัสดีครับโดดเรียนมาเล่นเกมนะฮะอยู่กับผมนนท์เด็กหนวดนะครับแล้วก็พี่ชายผมนะทั้งคู่นะครับ
สวัสดีครับ
ข้างหลังผมนี่พี่เช่ อ่ะทักทายหน่อย
สวัสดีครับอืมเต็มปากเลยตอนนี้
<laughs> คุณแบทบางมด
เฮ้ย อันนี้คือผมเล่นเกมที่ผมเก่งที่สุด
ว้าวเกมอะไร
ร็อคแมน ภาคหนึ่ง
อ่ะ เท่ากับว่าวันนี้เราสามคนนะครับจะมาเล่นเกม
อ่า ครับ
Rockman ภาคแรกอันนี้บอกท่านผู้ชมก่อนนะฮะ
ครับ
วันนี้เราทั้งสามคน
อ่า
จะมาสอนวิธีปราบ boss นะครับของ Rockman ภาคแรก
อืม
นะทั้งหกตัวด้วยกัน
ดีนะถามก่อนว่ามีกี่ตัว
ทำไม
เมื่อกี้กูจะโม้แล้วว่ากูเคยเล่นมาปราบไปแปดตัว
แม่งโม้ไม่ได้ดูเลยเฮีย อ่ะ
กูถึงบอกว่าดีกูถามก่อน
วันนี้คนที่เขาจะมา บอกกับเราเนี่ยคนที่เขาจะมาบอกสูตรเรานี่คือเป็น นี่ฮะคนนี้เลย
ปรมาจารย์
บรมอาจารย์
อืม
ร็อคแมนหนึ่งนี่คือโคตรเก่ง
เอาเสลดออกจากคอก่อน
<coughs> ร็อคแมนหนึ่งนี่โคตรเก่งผมบอกเลย
อ่ะทำไม
ไอ้เหี้ยตาย
ร็อคแมนหนึ่ง
ครับ
วันนี้จะมาปราบ boss ใช่ไหม
หกตัว
หกตัว
หกตัวกูจะเอาให้จังหนับเลย
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
เริ่มเลยนะ
เนี่ยกูเล่นอยู่เนี่ยตอนเนี้ย อ้าวคัตแมนคัตแมนคัตแมนเดี๋ยวจัดการก่อน
ครับ ดูหน่อยว่าว่าเก่งจริงเปล่า
คัตแมนนี่เป็นอะไรคัตตก
จัดการตัวแรกนี่ไงยิงแม่งดิ
ไอ้น้องชาย
อ๋อเหรออืม
เฮ้ย
แต่คัตแมนนี่คือมัน
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ยิงคัตแมนนี่มันหมูสุดแล้วนะคือถ้าใครไม่ชนะนี่โคตรโง่เลยนะ
อ้าว
โอ้โห
มันมันก็ไม่หมูนะดูดิ
ไอ้ชิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เหี้ยจะตายอยู่แล้วชิบหาย ระวังนะระวังระวัง
หลบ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 ง่ายๆหลบไม่เป็นไง
ระวังนะ โอ้โห
หมู
ตัวต่อไปได้เลย
ง่ายๆอย่างนี้เหรอ
โอ้โห คือตัวนี้อ่อนสุด
เราไม่ต้องใช้ตัวอะไรทั้งนั้นแหละเราบล็อก rockman ดิ rockman ไปเลย
ล็อกแมนไปเลยเหรอ
เราเอา rockman ไปเลย
ตอนเล่น Rockman นี่อยู่อยู่ปออะไร
ฮะ
ตอนเล่น Rockman นี่อยู่ปออะไร
ปอกุ้งเผา <laughs> ตอนนั้นอร่อย
ไอสัตว์ไอ้นี่แพงแปะซะอย่าไปแดก
หลบมันดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนดิ
ไอ้นี่
ไม่เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมวะ
ไม่ไอ้นี่บอมเบอร์แมนใช่ไหม
บอมเบอร์แมน
ที่มันเล่นสี่ตัววางระเบิดได้ใช่ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่คนละเกมได้เหี้ย
อ่ะมึงว่าเขาจะชนะไหมเนี่ย
อ้าวเฮ้ยไม่แน่ว่ะ
เอ้ยแต่พลังพลังเออพลังบอส
ไม่แน่ว่ะดีว่ะมาดิไม่ไปโดนระเบิดทำเหี้ยอะไรแบบเฮ้ย
แต่ถ้าพี่เล่นนะเมื่อกี้
เฮ้ย
พลังพลังไม่ลดเลยนะ
เขาจะมา
ไม่ต้องพูดไม่พลัง boss ไม่ลดเลยนะ
เขาจะมาโชว์โชว์ boss เนี่ย
อ๋อ
คุณมาชวนคุยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเจ๋วพี่ ตัวต่อไปดีกว่า
อ่ะมาถึงไอ้นี่ละ
ครับ
ไอซ์แมน
ครับ
อืม
ง่ายๆเลยหลักการง่ายๆกระโดดให้ไวๆ
โปเต้รสนี้ไม่รู้อร่อยป่ะนะ เตยเยิน
เตยเยิน
ตึมๆไวๆเตยเยอะตึมๆนะ
ไวไวเตยเยิน กูนางเกียโซเซียนางโอ
ไม่โดดไม่โดดเนี่ย โอ้
โอ้
ย
ยกูนางกุ้งกิ้งแห่
กูนางกุ้งกิ่ง
ถ้าพูดถึงไอซ์แมนเนี่ยนึกมีหนังนึกถึงไหมเรื่อง
ก็เกี่ยวกับความเย็นนะถ้าถามผมอะ
เอ่อพี่นึกถึงอันนี้เว้ยที่อาโนมันเล่นอ่ะ
อะไรคนเหล็กเหรอ่ะ
คนเหล็กสถานซวงไง
คนเหล็กเฮีย คนเหล็กมีน้ำแข็งเหรอที่เล่นกับแบทแมนดิ
อ๋อมิสเตอร์ฟีดมิสเตอร์ฟีดใช่ไหม
เออเออใช่ใช่ใช่อันนั้นมันมันแบทแมนภาคไหนวะ
ไอ้ชิกระโดด
อะไรวะภาคแอนโรบิน
เออใช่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 
ไม่จะเล่นร็อคแมนหรือว่าจะเล่นอาโน
ไม่ก็พูดถึงว่านี่ไงเฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้นนะมีสิทธิ์ลุ้นนะอย่าโดนนะเพราะพลังพอจะจบแล้วมันปล่อยพลังเร็วเห็นป่ะ
เฮ้ย
ว้าว โอ้ย
ไวไวเตยเยิน
ตายยัน
เติมเติม
ไวไวเตยเยิน
เฮ้เฮ้
กูนางเกียโซเซียนางโอ้ยกู
เอ้ ย
นางกุ้งกิง
แม่งเอ้ยเฮีย
อืม อันนี้ไฟแมน
ไฟแมน
ไฟแมนเนี่ยไฟนี่ย่อมแพ้น้ำ
ครับ
อ๋อที่ชาวนางูเห่าอะนะ
อ่าพี่อีท
อันนั้นไฟแมน
<laughs> นี่ไงรถหวบ
เอ้ยเออโอ้ยแต่
รถหวบ รถหวบ
ไฟมันก็แรงเหมือนกันนะ
รถหวบ มาดิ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 
เฮ้ย อ๋อ ไฟมันแพ้น้ำ
อ่ะ
แพ้น้ำแข็ง
แพ้น้ำ
แพ้น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
แข็งน้ำแข็ง
แล้วน้ำแข็งแพ้อะไร
แม่ง
น้ำแข็งแพ้ไอ้นี่แพ้วงเล่าแม่งละลายเร็วไอ้เหี้ย
เกือบตาย แม่งเหลือสองขีดเหี้ยไม่มีใครฟังกูเลยสัส
ฮะ
เชื่อไหมนี่ถ้าสมัยตอนเป็นเด็กนะ
ครับ
ถ้าไปเล่นร้านเกมนะเป็นเกมหนึ่งที่กูไม่เลือกเล่นนะ
ทำไมอ่ะ
เฮียมันยาก
โอ้ยนี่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 
แล้วมันไม่มีมันไม่มี save
กัสแมนกัสแมนกัสแมนเนี่ย
นี่นี่
อ่า
ง่ายๆใช้ใช้นี่
มันต้องเอาตัวอะไรฆ่า
บอมเบอร์แมน
อ๋อมันแพ้ทางกันเหรอ
ใช่ใช่
ไหนลองลองลองดู
อืม
ลองดูกัน
อ๋อกักัสแมนแพ้บอมเบอร์แมน
ใช่
แล้วบอมเบอร์แมนแพ้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
ไม่มีใครสนใจกูเลย
นั่นอาจจะตายห่าแล้วน่ะแพ้แพ้ทางอ่ะ
ไปลดทีครึ่งลดทีครึ่ง
เฮ้ย
แม่งโง่
เฮ้ยเหี้ยแล้วมันจะมาแล้วน่ะ
เออ
แล้วมันปล่อยรัวไม่ได้เหรอวะพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยนั่นต้องบอมเบอร์แมน
มันได้ทีละลูก
เหี้ย มันจะตายแล้วน่ะ
การเดทแต่ก็ดูใครตายกว่ากัน
ไม่มันมันมีขี่ไดโนเสาร์ไหมเหรอ
ไม่มีไอ้คนละบอมเบอร์แมนไปไปเล่นข้างนอกไป นี่
เรื่องปราบ boss อยู่ rockman
อ๋อ
แม่งจ้องจะตลกไอ้ตัวนี้ ตลกอีกทีนะกูจะโกนหนวดแม่งให้เฮ้ย
นี่กูปราบทุกตัวเลยวะเนี่ย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไอ้นี่ตัวสุดท้ายแล้วนะ
ตัวสุดท้ายเดี๋ยวโชว์ให้ดู
อะไรนะ Electric Man ใช่ป่ะ
Electric Man
เขาอยากโชว์
ปล่อยปล่อยให้ไอ้นี่กันมาเยอะแล้ว
อืม อ๋อนี่คือคือเก่งเลย
เก่งดิ
เฮ้ยโอ้โหว่ะแต่คัตแมนมันเกือบมันลดเยอะเลยนะ
ยิง
เอาให้โดนดิ
โดนดิ
อีกทีหนึ่งตายแล้วอีกทีมันตายแล้ว
เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาว่ะ
เออ
ต้องให้ถึงมือ
อ่าวันนี้ครับเราก็มา เล่นน็อกเฉพาะ boss ของ Rockman หนึ่งที่เขาบอกว่า เกมนี้ยากนักยากหนาคือเมื่อก่อนเนี่ย password มันก็ไม่มีเล่นก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มใหม่ใช่ไหม
ชนะสามด่านกูยิบหาย
ไม่
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าคือถ้าพี่ไม่เก่งจริงอ่ะมันก็เคลียร์ไม่ได้ไง
ก็คือจะคุยว่าตัวเองเนี่ยคือแม่งโคตรเซียนแม่งเก่งอะว่างั้นใช่ปะใช่ป่ะแบท ฮะใช่ไหม
ใช่
เออเออ
ใครคิดว่าเก่งเกมอะไรอ่ะคอมเมนต์มา
จะท้า
นะ
ใคร
ท้า
เดี๋ยวเล่นให้ดู
ใครบอกเลยใครก็ได้ในประเทศไทย
เออเออ
ใครก็ได้ในประเทศไทย
เฮ้ยท้าท้าท้าไปแบบเหมือนพวกเหมือนพวกเสี่ยโป้พวกอะไรหน่อยเอาแบบสไตล์นั่นเลย
เออ เออแบบ อะไรเมื่อก่อนอะไรนะท่านี้เลยอะไรนะ แอลโอรถท่าเออน้องเลยเออรู้จักมะรถถังฝั่งทนแบท
แอลโอรสเอออะไรเงี้ย เออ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 
แบทเด็กหนวด
เอาดิเอาดิเอาดิ
ใครก็ได้ในประเทศไทย
เอาหน่อยหน่อยแล้วปิดรายการไปเลยเอาแบบเก๋าๆเดี๋ยวนี้คนชอบดูอะไรเก๋าๆแล้วเราเด็กเด็กเด็กโดดเรียนเนี่ยมันก็คือเด็กเหี้ยอยู่แล้วเต็มที่เลยพี่พูดตามผมพูดตามแผนเข้าหน้าดิเข้าหน้า
เออ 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 เออพี่น่ะแทนมาเข้าหน้าเลย
เขาไอ้เหี้ยหน้ากู
เออ
เข้าหน้าเข้าหน้าเข้าเข้าหน้าก่อนเออเออ
เออเออเอ้ยเออ
พูดพูดพูดตามผมนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกมึงอ่ะ
พวกมึงอะ
ดูกูอยู่อ่ะ
ดูกูอยู่เนี่ย
ที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้
กับใครก็ได้
กับใครก็ได้
ไอ้สัตว์ เฮ้ย อย่าเฮือดิ มันก็ต้องแบบ
ใครอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ย ก็เมนกันเข้ามานะครับเพราะว่า
อืม
สองคนก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย
เกมหน้าเนี่ยเป็นของผมแล้วถึงคิวผมแล้ว
อืม อืมให้คุณก่อนเดี๋ยวต่อไปเขาเป็นผม
อืม โอเค
อืม
อ่ะนะวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วโดดเรียนมาเล่นเกม
ครับผม
ครั้งหน้าเนี่ยมาเจอกันอีกนะ
อืม
อย่าไปไหนนะสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
แบกอยู่คนเดียว เล่นอยู่คนเดียว